ยำขนมจีนตีนไก่พี่น้องจ้า ตีนไก่แบบโพดโพอะ ตีนไก่โพดโพโอ้สิหล่นถาด ยำใส่หมักสะตอพี่น้อง ยำแบบใส่ปลาร้าหรือสิเอิ้นตำก็ได้เนาะแต่ว่า ตำใส่ ตำใส่หม้อ เออ โอ้ย จวดๆพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมากินตำ ตำแต่ว่าตำใส่อัน ถาด อันนี้ต้มมาแล้วนะก็เลยไปย่ำย่ำใส่อัน น้ำปลาร้า ในถาดพี่น้องใส่ขนซั่วใส่ขนมเส้นซั่วใส่ขนมเส้นเยอะควงแล้วพี่น้องขนมจีนอืมขายของก่อนขนมจีนแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องเส้นเหนียวเส้นนุ่ม อืม มาบัดนี้ อืม ตีนไก่เปื่อยๆ ใส่หมักสะตอหลายๆพี่น้อง ซื้อสะตอมาโลนึง คือสิเห็นกินทุกคลิปดอก <laughs> เพราะว่ามันหลายๆย่ำใส่ทุกคลิปเอาเลย อืม มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มื้อนี้ก็ ถ่ายคลิปแล้วก็สิไปส่งของให้พี่ให้น้องจ้ะเพิ่นสั่งขนมเส้นไว้ หลายเติบ ส่งของเสร็จ ก็ขึ้นเวรบ่ายต่อพี่น้องจ้ะ <laughs> อืม เห็นเหนียวนุ่มอีหลี ต้มบักโดน ยังบ่ขาด อืม โอ้ย เอาเด้อ เหนียวนุ่มอีหลี อืม อืม เฮ็ดงานว่าแม่นหนี้เป็นล้าน เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปก่อนเนาะพี่น้อง ซ้ำมีแห้ง เดี๋ยวยามเฒ่ามาบ่มีแฮงเฮ็ดเลย ต้องเฮ็ดเก็บไว้ก่อน <laughs> ก็ว่าไปพี่น้อง อืม ก็ต่อ อืม ขาอีกระปู ขาแข็ง กล้ามมัน พี่น้องก็สิว่าขึ้นแต่เว้นบ่ายบ่ เว้นอื่นก็มีพี่น้อง แต่เว้นอื่นมันบ่ได้ถ่าย มื้อวานก็เว้นเช้า ลงเว้นสี่โมงห้าโมง อืม เปื่อยดีครับ ดีใส่ตาเจ้าของ ทั้งเผ็ดทั้งนัว ตีนไก่ มีต้มเปื่อยคักเปื่อยแน่ อืม บ่สิยำกระดูกแล้วพี่น้อง กระดูกมันใหญ่มันมีแต่ขาใหญ่ อืม ผักบุ้ง อืมเผ็ด แซ่บเติบ แล้วก็เผ็ด น้ำก็จักบาทพี่น้อง ชื่นใจ อิ่ม อิ่มเลยล่ะพี่น้องมื้อนี้กะนี่แหละฝากพี่น้องนะจ๊ะอีกสักเทื่อเนาะขนมจีนแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้า ต้ม ต้มโดนได้บ่ต้องย่านเปื้อนบ่ต้องย่านขาดเนาะพี่น้องต้มไปเลย นะจ๊ะเส้นเหนียวนุ่มเส้นน้อย สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณจ้ะพ่อแม่พี่น้องที่เขามาให้การติดตามรับชมคลิปกิน ขนมเส้นกับใส่ตีนไก่พี่น้องจ้ะตำตีนไก่ใส่ขนมเส้นเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็พี่น้องท่านใดที่เขามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจแอ๋วเนี่ยจ้ะพี่น้อง ฝากพี่น้องเขาไปเป็นกำลังแรงใจอีกช่องทางหนึ่งแน่ก็แล้ว ก็แล้วกันจ้ะทางแฟนเพจแอ๋วชวนกินแซ่บนัวเนาะจ้ะ นั่นแหละก็สิมีถ่ายคลิปลง คือกันนี่แหละพี่น้องจ้ะฝากไปเป็นกำลังแรงเอกแรงใจให้อีกสองทางหนึ่งแน่ก็แล้วกันเนาะจ้ะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนจ้ะมื้อนี้ก็สิไปส่งของต่อแล้วก็ขึ้นเวรต่อพี่น้อง ลงเวรอีกเพียก็ประมาณเที่ยงคืนพุ่นละพี่น้องจ้ะ เนาะมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ไปละสวัสดีค่ะ โอ้ยเผ็ดพี่น้องจ้ะ ตำยามใดก็เผ็ดยามนั้นจักเป็นอีหยังดอก